Ultraformer สาม กับ Ultraformer MPT ชื่อเหมือนกันเลย แต่ทำไมเครื่อง MPT ปังกว่า วันนี้หมอกวางมีคำตอบมาให้ค่ะ สิ่งที่เครื่อง Ultraformer MPT เหนือกว่าและก็ดีกว่าเครื่อง Ultraformer สาม มีรูปแบบการปล่อยพลังงาน ทั้งแบบจุด normal dot และแบบเป็นเส้นตรง micro pulse นะคะ ซึ่งการปล่อยพลังงานแบบ micro pulse หนึ่งช็อตปล่อยพลังงานได้ถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด จุด ก่อให้เกิดเป็นมวลพลังงานความร้อนที่ละเอียดแล้วก็หนาแน่นกว่าเดิมค่ะ ผลลัพธ์ในด้านยกกระชับจึงดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ มีหัว Ultra Boost ที่ช่วยฟื้นฟูและบำรุง พร้อมปรับสีผิวให้ขาวใสขึ้นค่ะ ปล่อยพลังงานได้เร็วกว่าเดิม สองจุดห้า เท่านะคะ ทำให้ขณะทำจะรู้สึกสบายขึ้นนะคะ แทบจะไม่เจ็บเลยค่ะ ผลการรักษาอยู่ได้นานกว่าเดิมนะคะ เก้า เดือนถึง หนึ่ง ปี ดังนั้นทำไปครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ได้ยาวๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะ สามารถทักผ่าน ไลน์ แอดหรือว่าผ่าน inbox Facebook ได้เลยค่ะ หมอยินดีตอบให้ทุกคำถามเลยค่ะ